สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ่มนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการเขียนรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรนะคะ คุ้นๆกันอยู่นะคะมคอ7แล้วก็ทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยก็ได้จัดทำเทมเพลตมคอ7มาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าหลักสูตรของท่านอาจารย์จะเป็นหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐานปี 2548 หรือ 2558 นะคะ ก็สามารถที่จะมีเทมเพลตได้ทุกแบบเลยค่ะนะคะ ทีนี้องค์ประกอบที่ 4 วันนี้ที่จะขอคุยกันเนี่ยอาจารย์นิ่มก็จะมีเรื่องของคำแนะนำสำหรับการรายงาน ตัวอย่างข้อมูลที่ควรจะรายงาน แล้วก็หลักฐานนะคะที่เราจะใช้ประกอบการรายงานนะคะ สำหรับระดับปริญญาตรีแล้วก็บัณฑิตศึกษาเนี่ยนะคะจะไม่มีความแตกต่างกันเลยในองค์ประกอบนี้นะคะแล้วองค์ประกอบนี้นั้นจะครอบคลุม เรื่องราวต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็คือการบริหารและการพัฒนาอาจารย์นะคะ อันที่ 2 ก็คือคุณภาพของอาจารย์ และที่ 3 ก็คือผลที่เกิดกับอาจารย์ ก็คือแยกเป็นตัวบ่งชี้ที่ 1 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ตัวบ่งชี้ที่3นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์นิ่มก็ขออนุญาตคุยเฉพาะตัวบ่งชี้ที่ 1 ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ กระบวนการที่หลาย ๆ ท่านขอมากับทางสำนักงานประกันคุณภาพว่าอยากมีตัวอย่างในการรายงานนะคะ ก็เลยตัวบ่งชี้ที่ 2 เรื่องของคุณภาพของอาจารย์ แล้วก็ผลที่เกิดกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์นิ่มก็จะไม่พูดถึงนะคะ การรายงานเนี่ยจะอยู่ในหมวดที่ 2 ของรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรค่ะ แนวทางการประเมินนั้นก็คือพิจารณาในเชิงระบบเหมือนเดิม ก็คือจะดูที่ input process แล้วก็ output นะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการบริหารและการพัฒนาอาจารย์เนี่ย input ก็อาจจะเป็นเป้าหมายเป็นแผน นะคะ ระบบและกลไกในการดำเนินงานในต่างๆนะคะ process ก็คือขั้น process ก็คือระบบและกลไกในการดำเนินงานนะคะ เรามีกระบวนการในการติดตามผลไหมนะคะ เรามีกระบวนการในการทบทวนการดำเนินงานของเราไหมนะคะ เรามีการปรับปรุงไหม อันนี้ก็คือ process แล้วผลที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนั้นคืออะไร นะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นตัวบ่งชี้ที่เป็นเชิงกระบวนการก็ตามเนี่ย แต่ลักษณะการเขียนนะคะ เราก็ยังมองในเชิงระบบอยู่ดีนะคะ โอเคนะคะเอาละทีนี้คำแนะนำสำหรับการรายงานเนี่ยก็ประการแรกเลยค่ะ รายงานให้ตรงประเด็นกับตัวบ่งชี้ ทีนี้อาจารย์ก็จะสงสัยเอาตรงประเด็นยังไง อาจารย์ก็ดูที่คู่มือนี้ได้เลยค่ะ เป็นคู่มือมาตรฐานคุณภาพการศึกษานะคะ ของมหาวิทยาลัยเราเองค่ะ ทางสำนักประกันคุณภาพแล้วก็ทีมงาน QA นะคะ ก็ได้จัดทำขึ้น ใช้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ นะคะแล้วก็ปีนี้เราก็จะใช้เล่มนี้อีกนะคะ เป็นแนวทางในการที่จะจัดทำรายงานนะคะสำหรับผลการดำเนินงานปี 2564 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ในเรื่องของการรายงานคุณภาพการบริหารหลักสูตรด้านอาจารย์เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่การบริหารและการพัฒนาอาจารย์ นะคะไปจนทั้งถึงสุดท้ายก็คือผลที่เกิดกับอาจารย์ การรายงานนั้นต้องแสดงให้เห็นถึงการ บริหารงานหรือการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เช่นในปีนี้เราได้มีการปรับปรุงจากปีที่แล้วยังไงบ้าง นะซึ่งการปรับปรุงเนี่ยมันเป็นผลจากการประเมินปีที่แล้วเราเอาผลมาใช้ในการปรับปรุงนะคะแล้วก็เกิดผลลัพธ์ยังไง การรวบรวมหลักฐานเช่นรายงานการประชุมนะคะมีรูปภาพประกอบไหมหรือมีข้อมูลทางสถิติต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะอาจารย์ คนที่มาประเมินหรือคณะกรรมการที่มาประเมินเราเนี่ยเขาเป็นคนนอกเพราะฉะนั้น การเขียนเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆค่ะเราจะทำยังไงเนี่ยร้อยเรียงนะคะให้เป็นลำดับขั้นตอนเพื่อให้ ผู้ประเมินอ่านแล้วเนี่ยเขาก็มองเห็นภาพว่าอ๋อเราทำเนี่ย1 2 3 4นะคะไล่ลงมาจนถึงผลอะไรแบบนี้นะคะก็ จริงๆเราก็เขียนกันมามากแล้วนะคะอาจารย์นะคะแต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็ลองมาดูกันอีกทีนะคะ ผู้ประเมินเขาจะค้นหาสิ่งต่อไปนี้ ในการประเมินคือในระบบการประกันคุณภาพเนี่ยการประเมินก็ยังให้เป็นคะแนน แต่อาจารย์นิ่มก็ไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยไป วิตกกับคะแนนนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยเราจะได้มาเองจากการทำ ไม่ใช่ได้มาจากการเขียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการบริหารงานในด้านของอาจารย์เนี่ย นะคะเราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเราต้องมีแผนงานนะคะต้องมีการดำเนินงานตามแผนต้องมีการติดตามประเมินผล แล้วก็มีการเอาผลนั้นไปใช้ในการปรับปรุง ก็เป็นลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์คือถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยนะคะ คะแนนมาเอง นะคะทีนี้ถ้าจะให้ชัดๆว่าอ้าวจะได้5คะแนนทำยังไงจะได้3คะแนนทำยังไงก็อาจารย์นิ่มก็เขียนให้ดูซึ่งก็อยู่ในเล่มนี้เหมือนเดิมค่ะท่านอาจารย์นะคะอาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้จากเล่มนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูตัวอย่างของข้อมูลที่ควรจะต้องรายงานกันนะคะในตัวบ่งชี้ 4.1 ก็คือการบริหารและการพัฒนาอาจารย์ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงผู้รับผิดชอบหลักสูตร ถ้าเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีก็คือ5ท่าน ตามเกณฑ์ นะคะถ้าเป็นหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาก็คือ3ท่าน นะคะอาจารย์ก็ไปดูเกณฑ์ที่ หลักสูตรของท่านเนี่ยใช้เกณฑ์อันนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นพ.ศ. 2548 หรือ 2558 นะคะอาจารย์ก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่า คำว่าอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนั้นต้องมีคุณสมบัติยังไงต้องมีกี่ท่าน นะคะ แล้วก็ผลงานที่อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคืออะไร นะคะอาจารย์ก็สามารถที่จะอ่านได้จากเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรนะคะทีนี้ในประเด็นที่เราจะต้องรายงานเนี่ยในหัวข้อเนี้ยในตัวบ่งชี้นี้เนี่ยจะมีอยู่3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1ก็คือระบบการรับและการแต่งตั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร นะคะ2ก็คือระบบการบริหารอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะคะ3ก็คือระบบการส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร เรามาดูกันนะคะว่าเป้าหมายของตัวบ่งชี้ 4.1 คืออะไร นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะท่านอาจารย์ เช่น อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามเกณฑ์ ทีนี้อย่างเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรปี 2558 เนี่ยถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาจะบอกว่าต้องมีผลงาน ต่อเนื่องตีพิมพ์เนาะ นะคะ3ชิ้นในรอบ5ปี อันนี้อาจารย์ก็ต้องเป๊ะเลยนะคะไล่กันให้ดีนะคะ แล้ว1ใน3นั้นเนี่ยต้องเป็นงานวิจัย อย่างนี้เป็นต้น นะคะไม่ใช่คุณสมบัติแค่วุฒิการศึกษาหรืออะไรนะคะแต่ก็เป็นเรื่องนี้ด้วย ทีนี้นอกจากคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้วเนี่ยบางหลักสูตรอาจบอกยังไม่พอ นะคะ อาจจะต้องแบบจะต้องมีความสามารถในเรื่องของ การสอนด้วย นะคะอาจจะต้องมี ใบประกอบวิชาชีพด้วย นะคะหรืออาจจะต้องมี certificate นะที่เกี่ยวกับ ความรู้หรือทักษะเฉพาะด้านในระดับที่ต้องได้ certificate ด้วยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่จะกำหนดเป้าหมายออกมาว่า เราจะต้องทำให้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรของเราเนี่ยได้ตามเนี่ย นะคะได้ตามเป้าหมายของเรา นะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ได้ตามนี้เนี่ยอาจารย์จะต้องมีระบบและกลไกในการบริหารยังไง นะคะเราจะต้องรายงานยังไงออกมาตัวอย่างข้อมูลที่ควรรายงานก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของระบบและกลไกในการรับและการแต่งตั้งอาจารย์ ขั้นตอนในการคัดเลือก ขั้นตอนในการสรรหา เรามีการกำหนดคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง ใช่ไหมคะ ในหลักสูตรของเราหรือในคณะของเราเนี่ยมีการ กำหนด บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรไว้ไหม นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือระบบและกลไก นะคะที่เราจะ รายงานออกมานะเรามีขั้นตอนในการเสนอแต่งตั้งยังไง จาก ภายในหลักสูตรของเราขึ้นไประดับคณะ จากระดับคณะขึ้นไประดับมหาวิทยาลัย นะเนี่ยนี่คือระบบ ในการเสนอแต่งตั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร นะคะเรามีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์รายชื่อของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเนี่ยต้อง ทำตามขั้นตอนของมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะกว่าจะไปถึงสปอว.ถูกไหมฮะ เนี่ยนี่ก็คือระบบขั้นตอนอาจารย์อาจจะพูดในประเด็นนี้ด้วยก็ได้นะคะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของข้อมูลที่ควรจะรายงานในระบบและกลไกส่วนกลไก ใครรับผิดชอบล่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดหลักสูตรของเราเสนอใครจะพิจารณาอนุมัติเนี่ยนี่ก็คือกลไก ใครจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้ได้อาจารย์ ผู้รับผิดชอบหลักสูตรคนใหม่เข้ามา อย่างเงี้ย นะคะ ส่วนการดำเนินงานก็เป็นการรายงานสิ่งที่เราทำนะคะหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในปีที่ประเมินเช่นเรามีการแต่งตั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบ ตามขั้นตอนที่เรากล่าวไว้ในระบบและกลไกไหม เรามีการเปลี่ยนแปลง รายชื่อหรือเปล่าเพราะอะไร นะคะแล้วทุกอย่างเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรหรือไม่ เรามีการติดตามประเมินผลอย่างไรเมื่อเรารับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรคนใหม่เข้ามานะคะเรามีการประถมนิเทศหรือเรามีการประชุมเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรการดำเนินงานของหลักสูตรแผนของการดำเนินงานหลักสูตรไหมอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ เขียนมาตามที่ทำ นะคะ ขณะเดียวกันมีการปรับปรุงระบบและกลไกหรือกระบวนการการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งเป็นผล มาจากการประเมินเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า หรือปีที่แล้วเราได้ปรับปรุงอะไรไปแล้วมันยังไม่เสร็จอะขั้นตอนกระบวนการปรับปรุงต้องต่อปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เขียนให้เห็น นะคะว่า มันมีความสืบเนื่องจากปีที่แล้วยังไง นะคะในการดำเนินงาน ในหัวข้อต่อมานะคะก็คือระบบและกลไกการบริหาร นะเมื่อกี้ระบบและกลไกในเรื่องของการรับ อาจารย์เนาะการแต่งตั้งนะคะรับแล้วก็แต่งตั้งอันนี้ก็มาดูระบบและกลไกการบริหาร ใครล่ะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ นะคะเป็นคณะกรรมการหลักสูตรหรือเปล่า หรือเป็น ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ทุกท่าน นะคะ เพราะนั้นในการบริหารก็ต้องมีอะไรคะ มีโครงสร้าง นะอย่างเช่นในคณะกรรมการหลักสูตรของเราโครงสร้างเป็นยังไงมีหน้าที่และความรับผิดชอบยังไง การแต่งตั้งคณะกรรมการหลักสูตรมาได้ยังไง นะคะแล้วเรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการรับและการแต่งตั้งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรยังไง การคัดเลือกหัวหน้าหลักสูตรหรือประธานคณะกรรมการหลักสูตรเลขานุการคณะกรรมการหลักสูตร อันนี้คือตัวอย่างของข้อมูลระบบและกลไกในการบริหารอาจารย์ ใครเป็นคนบริหาร คณะกรรมการชุดไหน มีโครงสร้างยังไงนะคะมีความรับผิดชอบยังไง นะคะมีระบบการมอบหมายงานไหม นะคะแล้วการมอบหมายงานเนี่ยไปขึ้นอยู่กับ ประกาศของมหาวิทยาลัยไหมเช่นภารกิจ ของอาจารย์ประจำจะต้องเป็นยังไง ในการบริหารอาจารย์เวลาเราจะมอบหมายงานให้อาจารย์ใช่ไหมคะ หรือตามสัญญาจ้าง พิเศษหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเราบริหารตามสัญญาด้วยตามกฎระเบียบตามประกาศที่เกี่ยวข้อง และเรามีการกำกับติดตามไหม เวลามอบหมายงานไปแล้วเป็นยังไง นะคะหมายถึงว่าผู้รับผิดชอบหรือคณะกรรมการหลักสูตรได้มอบหมายงานแล้วเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างเรากำกับติดตามการดำเนินงานและการประเมินผลการปฏิบัติงานของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรในด้านใดบ้างนะคะนี่ก็คือเรื่องของการมอบหมายงาน เรามีปฏิทินการประชุมไหม เรามีวาระการประชุมของคณะกรรมการหลักสูตรที่สำคัญสำคัญในแต่ละภาคการศึกษาเช่นเรื่องของการวางแผน นะการกำกับติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนการประเมินผลการดำเนินงาน อาจารย์มีไหม นี่มองในเชิงของการบริหาร นะคะ พอมาถึงหัวข้อการดำเนินงาน เราก็เล่าให้ฟัง เขียนบรรยายนะคะว่าการดำเนินงานที่เกิดขึ้น เรามีการประชุมกี่ครั้งเราพูดกันในเรื่องนี้ ยังไงบ้างนะคะเรามีการวางแผน เราเอาแผนมาปฏิบัติยังไงเรามีการมอบหมายอันนี้ค่ะอาจารย์ก็เขียนการรายงานผลการดำเนินงานหรือการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงๆในปีนั้นๆเสร็จแล้วพอเรามีการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เป็นไปตามเป้าหมายตามแผนไหม มีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง นะคะ เราจะต้องไปปรับ ระบบหรือไปปรับกลไกตรงไหนในเรื่องของการบริหาร นะคะอย่างนี้เป็นต้นแล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลงแล้วได้ผลอย่างไรอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าข้อมูลที่ควรจะรายงานนั้นควรจะเป็นยังไง ประเด็นที่ 3 ในตัวบ่งชี้ที่ 4.1 นะคะก็คือระบบและกลไกการส่งเสริมและการพัฒนาอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ตัวอย่างของข้อมูลที่เราควรจะรายงานก็คือเรามีแผนในการส่งเสริมพัฒนาอาจารย์เป็นรายบุคคลไหม นะคะการมีส่วนร่วมของอาจารย์ในการกำหนดเป้าหมาย นะหรือใครสั่งมา หรือทุกคนมีส่วนร่วม นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะอาจารย์นะคะ เรามีระเบียบหรือข้อบังคับหรือมาตรการ ที่จะให้อาจารย์สามารถพัฒนาตนเองได้ตามเป้าหมายได้สำเร็จไหม นะคะเช่นเรามีงบประมาณสนับสนุน เรามีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อาจารย์ ในการที่อาจารย์จะไปทำศึกษาค้นคว้าวิจัยหรือพัฒนาสื่อการสอนอะไรอย่างเงี้ยเรามีเทคโนโลยีให้อาจารย์พร้อม อาจารย์นี่ค่ะคือข้อมูลที่เราควรจะรายงานว่าเราส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ของเรายังไง เรามีปฏิทินการประชุม นะคะแล้วทุกคนก็ สามารถที่จะให้ข้อมูล ว่าตนเอง ได้พัฒนาตามเป้าหมาย มีปัญหาอุปสรรคหรือไม่อย่างไร นะคะรวบรวมแล้วก็ทำเป็นแนวทางว่างั้นปีต่อไปเราควรที่จะปรับปรุงระบบและกลไกอะไรยังไงบ้าง โอเคไหมคะ ในการดำเนินงานอาจารย์ก็เล่าให้ฟังเลยว่าปีนี้ เราทำไงบ้างกับการส่งเสริมและพัฒนา นะคะเช่นเรามีการให้ข่าวสารเกี่ยวกับการจัดอบรมสัมมนานะคะของสภาวิชาชีพเพื่อที่จะให้อาจารย์ของเราเนี่ยได้ดูว่าน่าสนใจไหมควรจะไปไหมไปได้หรือเปล่า หรือเราเองก็มีกิจกรรมหรือมีโครงการนะคะในการที่จะสัมมนาความรู้กัน นะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาชีพ นะคะความรู้ทางด้านวิชาการหรือวิจัยเนี่ยเรามีไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เราทำเนี่ยค่ะต้องไปเซิร์ฟเป้าหมายในการที่เราจะส่งเสริมพัฒนาอาจารย์ตามที่เราเขียนเป้าหมายเอาไว้ นะคะอย่างเช่นที่คณะเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาส่งเสริมเนี่ยทางด้านวิชาชีพอย่างน้อย1ครั้ง นะคะทางด้านวิชาการอย่างน้อย1ครั้ง นะคะทางด้านวิจัยอย่างน้อย1ครั้ง เพราะฉะนั้นแผนงานของเราก็เซิร์ฟตรงนี้ เราจะต้องมีการจัดสัมมนาคณะ นะคะถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะคะถ้าเรามีงบประมาณพอที่เราจะจัด เองได้เราก็จัด นะคะแต่ถ้า เรามีงบประมาณไม่พอเราก็อาจจะต้องใช้วิธีการ support อาจารย์ของเรายังไง นะคะหรือเรามีงบประมาณจำกัดแทนที่จะให้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ไปเข้าอบรมหรือสัมมนาที่หน่วยงานภายนอกจัดเนี่ยเราอาจจะต้องมีวิธีการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้รับ การพัฒนาส่งเสริม นะคะ ทั่วถึงกันอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยเรามีการดำเนินงานของเรายังไงอาจารย์ก็เล่าให้ฟัง แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือติดตามประเมินผล นะคะอาจจะสอบถามประชุมกันแล้วก็คุยกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว สิ่งที่อยากจะเห็นนะคะอาจารย์คืออย่างสมมติว่าเรามีการจัดอบรมเรามีการจัดสัมมนาในคณะเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้อาจารย์เอาความรู้ไปทำอะไรต่อเช่นเอาไปปรับปรุง แผนการสอนไหม เอาไปปรับปรุงตำราไหม หรือเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยหรือเปล่าอันนี้ สมมติว่าในตัวโครงการหรือกิจกรรมที่เรามีจุดมุ่งหมายในการส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์นะคะตามเป้าหมายนะคะ พอดำเนินงานเสร็จเนี่ยเราก็ต้องติดตามประเมินผลว่ามันเกิดผลจริงหรือเปล่า นะคะก็อาจจะต้องขอดูหลักฐานกันอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์เอาความรู้ที่ได้อันนี้ไปใช้ในการปรับปรุงเนื้อหาการสอน ในเอกสารประกอบการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะนั้นถ้าเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรแบบนี้เราก็ จะ สบายใจสักหน่อยนะคะว่า เราใช้ทรัพยากรไปแล้วเกิดผลนะคะเกิดประโยชน์ และเอาไปใช้ได้จริงๆทีนี้ถ้ามันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายเราก็ต้องมาทบทวนกัน ใช่ไหมคะ หรือถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือบรรลุเป้าหมายเนี่ยเราจะทำยังไงให้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็อยู่ในหัวข้อที่ควรจะต้องรายงานก็คือ การทบทวนกระบวนการ นะคะก็คือการติดตามประเมินผลนี่แหละค่ะอาจารย์นะคะให้รู้ว่าจุดไหนที่ ยังต้องปรับปรุงกันบ้างจุดไหนที่โอเคดีแล้วจะทำให้ดีขึ้นไปอีกทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับสุดท้ายก็คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมค่ะอาจารย์ นะคะอาจารย์ก็ต้องเขียนให้สอดคล้องกับเป้าหมาย นะคะเช่นเป้าหมายเราบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามเกณฑ์ใช่ไหมคะ นะคะ มีผลงานต่อเนื่อง ใช่หรือเปล่านะคะอาจารย์จะต้องได้รับการพัฒนาในเรื่องนี้ ได้หรือเปล่าได้ทุกคนไหมนะเป็นไปตามที่เรากำหนดไหมอย่างน้อยคนละ1ครั้ง1เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจารย์สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ตามเป้าหมายเช่นบอกว่าปีนี้จะต้องเขียนตำรา1เล่มเสร็จไหม เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะที่เราจะแสดง ก็มาถึงตัวอย่างหลักฐานแล้วล่ะค่ะที่ในทุกหัวข้อที่เรารายงานนะคะระบบรับและแต่งตั้งระบบการบริหารระบบการส่งเสริมพัฒนาพอเราเขียนเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะอาจารย์ก็ต้องมาดูในเรื่องของหลักฐานนิดนึงนะคะอาจารย์มีรายงานการประชุม คณะกรรมการหลักสูตรหรือผู้รับผิดชอบหลักสูตรที่พูดถึงเรื่องนี้ไหมมีวาระการประชุมในเรื่องเหล่านี้ไหม นะคะขั้นตอนหรือระเบียบอะไรต่างๆมีหรือเปล่า นะคะเช่น แผนในการพัฒนาบุคลากรนะคะหรือขั้นตอนในการคัดเลือกเกณฑ์ การแต่งตั้งคณะกรรมการสัมภาษณ์อาจารย์ใหม่ที่จะเข้ามาเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการจัดประชุมเพื่อประถมนิเทศอาจารย์ใหม่ นะคะการประเมินความพึงพอใจของอาจารย์ในสิ่งต่างๆที่เรา support อาจารย์เพื่อให้อาจารย์ได้พัฒนาตนเองนะคะ รายงานการส่งเสริมและการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั้งหมดนะคะอาจารย์ไม่ได้แปลว่าอาจารย์ต้องทำตามนี้เป๊ะๆนะคะอันนี้อาจารย์นิ่มก็มาแบ่งปันประสบการณ์เท่านั้นเองนะคะก็คิดว่าอาจารย์ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับตัวบ่งชี้ 4.2 กับ 4.3 อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะเป็นตัวบ่งชี้เชิงปริมาณซึ่งอาจารย์นิ่มก็จะไม่ได้นำมา แบ่งปันให้ในวันนี้นะคะก็คิดว่า อาจารย์ดูจากคู่มือเล่มนี้ได้เลยค่ะนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตารางให้เราใส่ตัวเลขอะไรต่างๆนะคะ คิดค่าคะแนนออกมาแล้วก็ report ไป ตามตาราง ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ